สวัสดี มีนบุรีครับ วิธีการเดินทางมาที่ศาลมีนบุรีคือลงมาที่สถานีรถไฟฟ้าสีชมพู ที่ตลาดมีนบุรีแล้วก็เดี๋ยวเราข้ามสะพานไป แป๊บนึงครับ ประเด็นคือศาลมีนบุรีไปทางไหน ต้องไปตรงไหนก่อน ต้องไปตรงไหนก่อนตรงนี้ ตรงนี้อ๋อไปคลองสามวาเอาประตูนี้ ไปเล่นกันเป็นของ คลองสามวาใช่ไหมเนี่ยมีตลาดต้นไม้ด้วย เดี๋ยวไว้มันเดินตรงนี้ก่อนเดี๋ยวขอไปสืบราชการลับที่ศาลมีนบุรีก่อนนะครับเดี๋ยวพาเดินข้ามตรงคลองสามวา แวะเดินผ่านมา สีหบุรานุกิจ11แล้วเดี๋ยวข้ามไปตรงสะพานคลองสามวาก็ จะมีศาลจังหวัดมีนบุรีเดินทางไปประมาณ500 เมตรเดี๋ยวเดินเอา ก็มีพวก ตลาดสดของกินเต็มไปหมดเลยโอ้เงาะหวาน150 บาท ผมชอบมาเดินอย่างนี้แหละเดินเก่งเอ้ยมีทุเรียนด้วย โจ๊กหมู นี่ ก็ดีครับแบบนี้ก็ดี ก็ต้องขอบคุณสส.ศุภณัฐนะครับที่ได้กรุณามาฟ้องผมที่ศาลจังหวัดมีนบุรีผมถึงได้มีโอกาสเดินทางมาที่ มีนบุรีตรงนี้เดี๋ยวเรา ก็ได้มีโอกาสได้เห็นพี่น้องประชาชนว่าเขาอยู่กันอย่างไรผมไม่รู้ว่าคนในพื้นที่ อย่างสส.ศุภณัฐได้ลงมาตรงนี้ไหมเพราะว่าไม่ใช่สสที่มีนบุรีใช่ไหมเป็นสสที่จตุจักร กำละ5 บาทเอง เหมือนเท่าบ้านผมเลย เนี่ยเราทำกินเองนะเราชอบทำกับข้าวก็ดีนะสนุกดี ก็เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกัน ตรงนี้เป็นสีหบุรานุกิจ22ก็อยู่ทางที่กลับรถ ตรงนี้ไปข้างบนกัน ตรงนี้เขาเรียกว่าคลองสามวาครับ ผมก็เพิ่งรู้จัก ดูซิดูซิดูซิ สามวามาเท่าไหร่อันนี้หนึ่งอะไรกี่วากี่ศอกอันนี้คือศอกใช่ไหม3 ศอกเป็น1 วาใช่ไหม ดูซิ3 วาไหม3 วานี่คือกี่ศอก9 ศอกเหรอ เป็นไปได้เนี่ย3 วา อันนี้1 วา2 วา3 วาไม่ใช่3 ศอก4 ศอก น่าจะใช่อยู่ เนี่ยครับคือคลองสามวา เห็นเรานึกถึงประมาณคลองบางปะกอกบางกอกน้อยบางกอกใหญ่อะไรเงี้ยนะครับก็ เป็นชุมชน ที่ ข้างในก็สะอาดดีนะครับ นี่เขามีฮวงจุ้ยด้วยนะ ตรงนี้ พอเราเลยมานะครับก็จะเป็นส่วนของคล้ายๆกับศูนย์ราชการ จะมีสำนักงานเขตมีนบุรี มีศูนย์บริการสาธารณสุข 43 ใช่ไหมครับของมีนบุรี มีศาลมีโรงเรียนมีหลายๆที่เลยก็ ข้ามสะพานมานะครับ ก็เหมือนกับมาอีกเมืองหนึ่งเลยมีสำนักงานอัยการสูงสุดอยู่ตรงนี้ ก็มีสำนักงานคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพทางกฎหมาย แก่ประชาชน นี่คือสำนักงานอัยการที่มีนบุรี แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอันนี้มีคลินิกสัตวแพทย์ด้วยนะ ดีเลยครับ ก็พามาเที่ยวที่มีนบุรีเดี๋ยว เราจะแวะไปที่ศาลอาญามีนบุรีกันเลย ก็เลยแวะมากินอาหารที่ใต้ถุนศาลอาญามีนบุรีอร่อยทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะพาไปกินนี่ กาแฟสด เข้ามาตรงแถวใต้ถุนศาลของอาญามีนบุรีนะครับ มานี่เอาลาเต้ร้อนครับแก้วหนึ่ง นี่ลาเต้ร้อนลาเต้ร้อน ร้านนี้เลย แวะมา ที่ศาลอาญามีนบุรีครับ ถึงแล้ว ชิมกัน สิ้นสุดคลิปนี้ด้วยสถานี Coffee Latte ที่ศาลอาญามีนบุรีครับ